ของมูลนิธิ พอ.สว. ทรงเป็นผู้สืบสานพระราชวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันที่ 2 มกราคม 2466 ได้โดยเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทร์ พระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ท่านนะครับ วันนี้ผมและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ ลำปาง รู้สึกยินดี
งานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม
ค้างไว้กำหนึ่งนะครับ แล้วก็ช็อตที่สอง ชำเลืองมาทางกล้องทางด้านนี้หน่อยนะครับ สิ้นพิธีการแล้วแม่นะ ขอบคุณครับ
และปลอดภัย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเงิน พมจ. หรือเงินอะไร ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยมันทำไม่ได้ ระเบียบราชการมันทำไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น
หมายถึงว่าทำกาแฟ
ครับ สวนตัวเองครับ สัก 2 ปีกว่าน่าจะ